นำถวายเจ้าที่เลยนะครับ
ค่ะและเจ้าที่นะคะ
<laughs> เออ
เซ็นมอบอำนาจยกมรดกให้เรียบร้อยเออ
อ่า
อ่าเพราะ
เดี๋ยวฮะ ขออนุญาตเอาเอาไปใกล้เลยให้ใกล้เลยใกล้เลยใกล้เลยนะครับโอเคครับ
โอเคค่ะ
ซึ่งข้าวนั้นมีบุญคุณต่อเรานะครับ
ค่ะ
ซึ่งก่อนที่จะกินนะครับเราต้อง นะฮะ ขออนุญาตทั้งห้าท่านได้พนมมือนะครับได้พนมมือก่อนครับพนมมือกัน
พนมมือค่ะพนมมือ
เพราะว่าข้าวนั้นมีบุญคุณต่อเรานะครับ
อ่าพนมมือค่ะพนมมือค่ะ
พี่ฮะพนมมือก่อนครับพนมมือครับ พนมมือก่อนนะครับแล้วก็
หันไปมองเพื่อนก่อน อ่า
ภาวนา ขอเข้ามาอาจจะกินกินเคี้ยวไม่แหลกบ้างอะไรบ้างก็นะครับก็นึกเอานะครับนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ค่ะ อ่า
นะครับเราอาจจะ
ค่ะ
แบบทำไม่ดีไม่ร้ายต่อพระแม่โพธิ์ศพนะครับก็เออใช่ล่วงเกินพระแม่โพธิ์ศพนะครับขอให้นึกนะครับถึง
ได้ ได้ล่วงเกินพระแม่โพธิ์ศพไป ค่ะ อ่า
พี่ปู่พี่ย่าพ่อแก้วแม่แก้วนะครับ
คิดถึงบุญ ค่ะบุญคุณของพ่อแม่นะคะ
อ่าใช่นะครับ
ที่ลูกช้างได้ล่วงเกินไป
อ่านะครับท่านก็เก็บภาพไว้ได้เลยนะครับ
<laughs>
เราเปิดโอกาสให้ท่านเก็บภาพ <laughs> อ่ะพร้อมแล้วนะครับโอ้โหนี่เอฟ
อ่า
ซีเอฟ ซี แน่นมากเลยอ่ะพร้อมแล้วนะครับมือมือวางครับมือวางประสานไว้มือวางประสานไว้วางประสานไว้นะครับอ่ามาประสานไว้นะครับเพราะว่าทุกคนต้องต้องเหมือนกันไม่ลำเอียงนะครับ
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ ค่ะ
ผมจะนับถอยหลังนะครับ
ค่ะ
ตอนตอนนี้ไปเราก็จะปล่อยกันแล้วปล่อยงูออกกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นงูเหลือมงูหลามอะไรต่างๆเดี๋ยวท่านจะได้ชมงูเอา
ไม่ใช่ปลาอี
พร้อมแล้วนะครับเราจะนับถอยหลังพร้อมกัน สาม สองไอ้เดี๋ยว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 มีแตะมีแตะมีแตะอ่า เอาใหม่
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะ
สาม สองหนึ่งไป
อ่า
เคี้ยวให้ละเอียดนะครับเคี้ยวละเอียดนะครับถ้าข้าวหลามนั้นถ้าเคี้ยวไม่ละเอียดว่ามันจะไปติดที่คอนะครับติดที่คอแล้วมันจะติดสามแยกสามแยกแล้วไปไม่รอดนะครับน้ำก็กลืนไม่ลงพอกลืนไม่ลงเสร็จปั๊บมันก็จะอักกันอวดจะอ้วกก็ไม่อ้วก
แล้วแล้วมันยังไงต่อลอง แต่ลองอะไรจะเหนื่อยกว่าคนกินข้าวหลาม
เนี่ย เห็นไหมเห็นไหมดูเจ๊ดูเจ๊คนกินเจ๊คนนั้นเคี้ยว
อ่ะค่ะเขาค่อยๆเคี้ยว เออ กินแบบเนิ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 บอ่าแต่ละคนก็จะมีเทคนิคการกินนะคะค่อยๆเคี้ยวค่อยๆเคี้ยว
เคี้ยว อ่าเคี้ยวชึบ ชึบเออ จะกิน หมอพาหมอพาดูแลลูกน้องด้วยนะหมอพานะ
กิน เข้าไป อ่า
หมอพาดูแลลูกน้องด้วยนะ
อ่า ค่ะไม่เป็นไรค่ะเขามีความรู้ในเรื่องของการกู้ชีพตัวเองนะคะอ่าเขาเข้าไปนะคะ อ่า ไม่ใช่ว่าหมดในในกระบอกนะคะในปากก็ต้องหมดด้วยนะคะ
ขออนุญาตฮะด้านหน้านะครับเพราะว่าถ้าในการพุ่งออกไปเนี่ยรัศมีมันน่าจะสองเมตรขึ้นนะครับ
ค่ะ
<laughs> ระวังด้วยระวังด้วยสองเมตรขึ้น
ค่ะ ค่ะอ่า อ่าค่อยๆค่อยๆค่ะค่อยๆค่อยๆนะคะ
ค่อยๆนะฮะ ค่อยๆไม่ต้องรีบนะครับเราไม่ได้จับเวลาไม่ต้องรีบนะครับเพราะว่าข้าวเหนียวนะครับอย่าลืมว่าข้าวเหนียวมันเหนียวนะครับมันกลืนไม่ลงมันเหนียวนะครับมันจะติดตั้งแต่คอหอยไปหลอดลมหลอดลมแล้วก็ไปลำไส้เล็กลำไส้เล็กก็ผ่านลำไส้ใหญ่
เอาเรื่อยๆนะคะ ค่ะ
ลำไส้ใหญ่ก่อนจะถึงกระเพาะ <laughs> ใจเย็นฮะใจเย็นใจเย็นฮะ
แล้วข้าวหลามนะคะเป็นข้าวหลามสามรสด้วยนะคะ
ใจเย็นเข้าหลาม เอ้ยนะครับ
ด้านหน้าด้านหน้าไหม
สังเกตดู
ใช่
พอเจอตอนนิ่มๆเคี้ยวจับจับจับเลย
นะคะ อ่าอ่าอ่า
พอเริ่มแข็งขึ้นแล้ว
อ่ากลาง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 เริ่มดิบกลางเริ่มดิบ
<laughs> นานๆครั้ง พอพอเจอไม่ไม่ปั๊บเริ่มอมดูด <laughs> เอาเอาแค่รสชาติอย่างเดียวอ่ะ
อันนี้สามรสจริงๆอ่าสามรสจริงๆ
สามรสเลย อ่านะครับพี่นะสังเกตดูฮะพี่เริ่มอมดูด <laughs> เคี้ยวไม่ออก <laughs> เออเอออ้าวอ้าวอ้าวก้าวเริ่มหน้าแดงก้าวไม่ไหวบอกนะกู้ชีพฮะกู้ชีพแอมโมเนียแอมอ้าวแอมโมเนียนะเจ๊กเตรียมแอมโมเนียเลยนะเพราะเริ่มมองซ้ายมองขวา
อ่ะกู กู้ชีพ standby
<laughs> เริ่มมองไฟแล้วตาลายช่างไฟครับหรี่ไฟนิดนึงครับเริ่มตาลายแล้วฮะหรี่ไฟนิดนึง
แต่แต่ไม่ไม่ไม่รู้ว่าช่างไฟเขาเปลี่ยนแสงไฟเมื่อไหร่ทำไมคนตาตาเริ่มแดงหน้าเริ่มแดง
ไหวไหม
น้ำอีกน้ำอีกน้ำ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 
<laughs> ไม่ ไหวเนี่ยคือพยักพยักหน้าด้วยสั่นหัวด้วยตกลงเลือกเอาทางหนึ่งไหวหรือไม่ไหว
น้ำค่ะน้ำค่ะน้ำ
<laughs> ทั้งพยักหน้าด้วยสั่นหัวด้วยเออ
อ่า ใครขอน้ำเพิ่มแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะน้ำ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 
เออน้ำ
เอาหมดปากก่อนนะคะหมดปากก่อน
เออ <laughs> เจ๊ก็เลยบอกเมื่อกี้ใครถีบกูขึ้นมาบนเวที <laughs> เออใครถีบขึ้นมาวะใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับ
อ่าใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ค่ะต้องหมดปากด้วยนะคะหมดในปากด้วยนะคะ
เออใช่ ในปากด้วยใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นนะครับ
กองเชียร์แต่ละคน
ใจเย็นนะไม่ต้องนึกถึงรางวัลเพราะเราไม่มีรางวัล
ค่ะสิ่งที่เราจะนึกถึงได้ตอนนี้คือแค่พ่อแก้วแม่แก้ว
ใช่ พ่อแก้วแม่แก้วเท่านั้นรางวัลไม่ต้องไปถึงเพราะเราไม่มีรางวัล
คะหมดหรือยังคะ
เอาเอาเอาเดี๋ยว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 
อ่ะ
เติมไม่ลงเติมน้ำเติมน้ำน้ำมันไม่ลงเติมน้ำน้ำมันไม่ลงทำไงอ่ะ
อ่ะ
ขย้อนนะขย้อนขย้อนขย้อนนิดนึงขย้อนนิด
หมด หมดยังคะ โอ
หมดแล้วอ่าหมดแล้วอ่าหมดแล้วหนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่าหมดแล้วหนึ่ง
หนึ่งแล้วนะคะหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหมดแล้วหนึ่ง เก้าทำไมไหวก็หยุดเว้ยมันไม่สีเหลี่ยมอะไรเลย <laughs> เออมันสีเหลี่ยมเลย
อ่า อ่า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 กลืนลงไหมกลืนลงไหม